ทีนี้เรามาดูเรื่องการปล่อยเช่าบ้านคูณแถวดอนเมือง
ดอนเมืองตอนนี้ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์คุณหลีแชร์
เยอะมาก จ้า
2-3 ล้าน
จ้า
คอนโดก็เป็นล้านไม่มีหรอกจะถูกๆอ่ะ
ใช่ไหมมันเป็นแหล่งที่แบบของต้องแพงอ่ะบ้านเช่าอันนี้เป็นบ้านเลยนะบ้านเช่า5ห้องนอน2ห้องน้ำมีห้องรับแขกส่วนตัว
โอ้ อุ้ยค่าเช่าน่าจะเป็นหมื่นคอนโดยังได้เท่ารูหนูเลย
ใช่ไหมให้คุณคิดว่าค่าเช่าจะเท่าไหร่ไปดูราคาแล้วก็ดูสภาพค่ะ
นี่ปล่อยเช่าบ้านเดี่ยวช่างอากาศอุทิศ4
ปล่อยเช่าบ้านเดียว
4,500
คูณ 4,500
5 ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขก1ห้องครัว1ที่จอดรถ บ้านไม้ทั้งหลังสนใจติดต่อถูกมาก
สนใจป่ะดูสภาพก่อนคุณตุ๋ย
เดี๋ยวนะฮะเพราะดอนเมืองบอกเลยคุณผู้ชมตอนนี้ 4,500 ขอโทษนะฮะคอนโดยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อพาร์ตเมนต์ อาจจะยังไม่ได้ด้วยซ้ำ 4,500 ที่ดอนเมืองอ่ะตอนนี้
เอาจริงได้แบบช่องแคบอะ
โอ้แต่ดูสภาพ
แบบล็อกช่องแคบ
นี่ฮะ
สภาพภายนอกมันก็ยังพอไหวนะ
ก็ เหมือนกับบ้านทั่วไปแต่ข้างในเป็นยังไง
บ้านเก่า ข้างในเป็นยังไงค่อยๆเปิดดูกันด้านนี้โอเคก็โอเค เขาก็โอเคไหมอ่ะ ก็สกปรกนิดนึงอะนะ อุ้ยแต่ตรงมุมนี้โอเคป่ะ นี่โอเคนะ โอเคนะ
แล้วทำไมถึงราคาถูกจังเลยอ่ะ
มีผุพังบ้างเป็นอะไรบ้างยังไงห้องน้ำก็เป็นส้วมแบบนั่งยองนะคะ
ครับ
อีกสักครู่คงได้เห็นภาพการแบบบ้านสมัยก่อนน่ะคือรับได้เอาจริงนี่คือห้องนอน
อ๋อนี่เคยเห็นคล้ายๆเหมือนพวกตามละครพีเรียดหรือละครเก่าๆอ่ะ
ใช่ จริงๆถ้าซื้อขาดแล้วไปรีโนเวทนี่บ้านนี้สวยนะชาวเน็ตคอมเมนต์กันเยอะเลยอะว่าเอ๊ะยังไงอะทำไมขายหรือว่าเช่าถูกจังเลยนี่เห็นไหมส้วมนั่งยองส่วนใหญ่บอกว่าเหมาะกับถ่ายหนังผีมาก <laughs> ด้วยความเก่าอะเนาะออกแนวสยองขวัญขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มบ้านผีสิงครับนี่คอมเมนต์บางคน บอกว่า 4,500 ก็น่าจะแพงไปสำหรับสภาพนี้
เพราะว่าอาจจะต้องรีโนเวทไงฮะแล้วก็อาจจะต้องทำหลายอย่างเหมือนกัน
แต่นี่เช่านะนี่เช่าใช่ไหม หลายคนบอกไปเลือกบ้านเช่าอื่นเถอะจ่ายแพงเล็กน้อยก็น่าจะคุ้มกว่าบางคนแนะนำเจ้าของบ้านควรซ่อมบ้านให้เรียบร้อยก่อนปล่อยเช่าจะได้อัพราคาได้อีกเชื่อว่าบ้านหลังนี้ซ่อมดีๆสวยนะคือเรามองด้วยสายตาตรงนี้ที่เห็นหน้าจอภาพเราว่าสวยนะถ้าทำดีๆสะอาดสะอ้านทาสีใหม่อ่ะนะคะจากการตรวจสอบสภาพแวดล้อมในซอยนี้ซอยนี้เป็นซอยที่มีบ้านทรงนี้เกือบทั้งหมดก็คือเป็นชุมชนย่านเก่าอะนะ เป็นซอยโบราณมีคนอยู่ยาวนานนะคะร้านค้าร้านรวงต่างๆก็เป็นบ้านทรงนี้หมดจุดแตกต่างของบ้านก็คือการปรับปรุงซ่อมแซมทาสีนั่นแหละค่ะ ขายไหมคะขายอาจจะไปซื้อก็ได้นะเนี่ย
หรือเดี๋ยวนี้เขาจะมีรายการจริงๆทั้งรายการในต่างประเทศหรือรายการในเมืองไทยเขาจะมีรายการพวกแบบแนว
<laughs> ขายเท่าไหร่
แบบไม่อยากบอก
ออกแบบบ้านตกแต่งบ้านใหม่
ออกแบบตกแต่งบ้านแบบไม่อยากบอกชื่อรายการฮะเดี๋ยวกลายเป็นช่องอื่นนะฮะคือเขาจะมีรายการแนวลักษณะแบบนี้แบบแต่งบ้าน
<laughs>
make over
Makeover ใช
แต่ง่บ้านแบบจาก before กับ after
เฮ้ยเราว่าทำออกมาสวยทรงเนี้ย
ทำแล้วคือถ้าบ้านนี้ไม่ได้ติดเรื่องอะไรต่างๆแล้วเข้าใจว่าคือแค่ว่า บ้านหลังเนี้ยเอาจริงๆคือถ้าไม่ได้เล่าประวัติว่ามีอะไรที่น่ากลัวนะ รีโนเวทอะสวยเลย
สวยเลย
นะคุณผู้ชม
ยิ่งความเก่านะไม้ที่เก่าก็คือไม้ที่แข็งแรงนะอาจจะมีผุพังบ้างก็ต้องดูไปตามสภาพเนาะ
นะ เดี๋ยวกลัวคุณผู้ชมพิมพ์มาบอกนั้นคุณตั๋วก็ไปอยู่ก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> อ้าวถ้าไม่มีเรื่องอะไรที่มันลี้ลับหรืออะไรต่างๆนะคุณผู้ชมก็อยู่ได้นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ อ้าวแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอยากไปสอบถามเจ้าของบ้านเหมือนกันบอกว่าทำไมถึงปล่อยเช่า 4,500 แล้วจริงๆถ้ารีโนเวทสวยเลยล่ะบอกเลย
สวยสวยขายไหมอ่ะ
ขายไหม
เดี๋ยวให้นักข่าวไปถาม
พอดอนเมืองนะคุณผู้ชม
จริง
4,500 น่ะ
ที่แพง
อพาร์ตเมนต์ ยังไม่ได้เลยนะฮะไม่ใช่คอนโดด้วยนะอพาร์ตเมนต์อ่ะยังไม่ได้เลยนะดอนเมืองเดี๋ยวนี้หลักแสนไม่ค่อยมีแล้วนะฮะค่าเช่าหลักพันนี่
ค่ะ
คอนโดฮะยัง
เป็นช่องแคบ
ช่องแคบเลยฮะพูดตรงๆอ้าว
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8